บ้านพิศาลสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาข้อมูลดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านสำหรับคลิปนี้มีคำตอบมาให้กันค่ะ คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะกำลังมองหาที่อยู่อาศัย แต่ยังกังวลว่าจะเลือกกู้กับธนาคารไหนดี ให้เหมาะสมกับความต้องการของคุณลูกค้า วันนี้เราจะมาอัปเดตดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารเพื่อเป็นข้อมูลและตัวเลือกในการตัดสินใจกันค่ะ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปี เป็นไปตามเงื่อนไขของที่ธนาคารกำหนดค่ะ และเป็นการคำนวณค่าทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะคะ ไปเริ่มจากธนาคารแรกค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์สามารถผ่อนสบายได้สูงสุดถึง 40 ปี พิเศษสำหรับลูกค้ากลุ่มลูกค้าทั่วไป วงเงินกู้ไม่เกิน 3 ล้านบาทค่ะ แนะนำโครงการบ้านเพื่อคุณ บ้านเพื่อคุณดอกเบี้ยปีแรกอยู่ที่ 3.15% ต่อปีค่ะ ปีที่ 2 MRR ลบ 2.25% ต่อปีค่ะ ปีที่ 3 MRR ลบ 1.40% ต่อปีค่ะ จะต้องยื่นกู้นะคะ และทำนิติกรรมภายใน 30 ธันวาคม 2565 ค่ะ และธอส.ยังมีดอกเบี้ยอีกตัวที่แนะนำกัน คือดอกเบี้ยอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ บ้านใหม่สไตล์รักโลก บ้านนี้นะคะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 1.75% ต่อปีค่ะ ปีที่ 2 จะอยู่ที่ 2.75% ต่อปีค่ะ ปีที่ 3 จะอยู่ที่ 3.7% ต่อปีค่ะ ดอกเบี้ยนี้นะคะ ยื่นกู้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนา 2565 ค่ะ อนุมัติและทำนิติกรรมภายในวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้อัปเดตข้อมูลของธนาคารธอส.กันไปแล้ว คลิปหน้าเราจะมีข้อมูลของธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงไทยมาฝากกันต่อค่ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ